โอ้ นี่ กระบี่ฟู้ดเฟส เขยใหญ่ซีฟู้ดครับไอ้ดูนี่ปลากุ้งยังไม่ตายตีหน้าโว โรตีแผ่นกลมๆแผ่น สวัสดีครับตอนนี้ ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ก็เป็นการนั่งเครื่องบินน่าจะในรอบปีมั้งไม่ได้นั่งนานมากเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่จังหวัด กระบี่ครับเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่นู่นเลยไป สวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่จังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้วเราเพิ่ง ลงรถมาลงเครื่องมาแล้วเราก็รับรถมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรากำลังจะไปหาข้าวกินก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายโมงร้านที่หามาขับรถไปอีก36นาที ก็ขับไปเรื่อยแล้วกันไปละ
ออก
มั่ว
ฟัง
มั่วมั่วฝนก็ไม่ตก
ทดสอบระบบ
ครับแล้วเราก็ได้ร้านข้าวแล้วชื่อร้านว่าเขาทองหิว หิวเขาทองหิว แต่ทีเนี้ยเขาให้มาจอดรถที่ข้างล่างลานจอดรถเนี่ยข้างหลังแต่แล้วเดี๋ยวจะมีรถมารับขึ้นไปนู่นตรงนู้นเป็นทะเล เราเห็นทะเลแรกแล้ว มึง เสียค่ารถด้วยคนละ20 บาทแต่ถ้าเป็นเด็ก10 บาทนะ แล้วรถที่ขึ้นก็จะเป็นรถแบบเนี่ยรถอย่างงี้รถอย่างงี้ เป็นรถป้ายแดง ตัวรถ20 บาท
รถนะครับไม่ใช่รถ
ไม่ใช่ส่วนรถแต่เป็นรถ
ไปคันหน้า
ไปเขาบอกให้ไปคันหน้าได้เลย คันหน้าก็เกาไป
ไปไกลโน่นทะเลนะครับโน่นนะ
ถึงแล้วครับเขาทองฮิว แม่ โอน เขาทองหิวเขาหิว
เขาท่องหิวแต่เราหิว
เราโคตรหิวก็หิวมากเดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างในดีกว่า และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านเขาทองฮิลครับผมเป็นอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นมุมมหาชนเนี่ยคนมาถ่ายรูปกัน เย้
ขนไหมอ่ะ ขอเจเจบ้างดิ
นี่มีแบบ แสงก๊อตไลท์ นี่แล้วก็จะมีตรงนั้นตรงที่เป็นแบบเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ที่นั่งทานข้าว
ไปดูข้างล่างไหม นี่ไข่มุกนี้
อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งห้องแอร์ที่เราบอก นี่ อันนี้ก็มีที่นั่งเหมือนกัน ตรงนี้เขากำลังจะทำเพิ่มด้วย คิดว่านะ ใช่แหละ ต้องใช่แน่ๆ แล้วเราก็สั่งกับข้าวไปแล้ว เป็นข้าวสองอย่างหิวมาก แล้วก็สั่งน้ำไปด้วย เดี๋ยวค่อยให้ดูกับข้าวนะ หน้าตาเป็นยังไง อันนี้สั่งอะไรมา
สมูทตี้มะม่วงครับ
อร่อยปะ
ก็มะม่วงมะม่วงดี
อันนี้เป็นโกโก้กับสตรอเบอรี่
อร่อยปะ
ก็โกโก้เป็นสตรอเบอรี่
อยากโชว์ด้วย
เอออร่อยดี มาแล้วอย่างแรกเป็น เฟรนช์ฟราย แล้วก็อันนี้เป็นนักเก็ต อันนี้คือ
พาสต้าอะไรสักอย่างไก่ย่าง
พาสต้าไก่ย่างเหมือนแบบ ผักออร์แกนิก
เพสโต้เพสโต้
ไม่ <laughs> สีแบบเขียวออร์แกนิก แล้วก็ยังเหลืออย่างสุดท้ายก็คือข้าวไก่เทริยากิ ซึ่งมาเมื่อไหร่ไม่รู้หิวมาก อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไง
โหระพา
เพสโต้คืออะไร
มันคือโหระพาปั่นเอาไปผัด เป็นซอสชนิดหนึ่ง
สิ้นสุดการรอคอย การลอยคอ มันก็คือ ไก่เทริยากิแล้วหน้าตาแบบน่ากินมาก มีขิงดองสีชมพูด้วย ผมไม่กินนะเดี๋ยว
ทำไมไม่กินนะ
ขอตัวไปกินก่อน ไปละ
กินให้ดูหน่อยดิ
มีคนบอกว่า เฮ้ย เราต้องกินให้ดูแต่กลัวว่าสั่งมาถ่ายรูปอย่างเดียว ก็เลยอ่ะ
ตอนนี้ฝนตกแล้วครับตอนนี้ฝนตกแล้วครับ
หน้าร้อนแต่ฝนตกอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เพราะมันร้อนมากก็เลยระเหยขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงมาเป็นน้ำไป
โหนี่มันความรู้สมัยป.6
มานั่งรอรถกันต่อ อ่ะเดี๋ยวไปที่ไหนต่อ
เดี๋ยวเข้าที่พักครับผม
ครับ
ที่พักชื่ออะไรนะ ลืมไปแล้ว
อ่าวนางฟีโอเล่
เจอกันที่ที่พัก ตอนนี้ครับเรา มาถึงที่พักแล้วชื่อว่าอ่าวนางฟรีโอเล่ กำลังเช็คอินอยู่
ห้องปาติซีวิลล่านะคะ ห้อง 2024 จะอยู่ด้านนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า reception ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพนักงานนะคะจะรอรับที่ลานจอดรถนะคะ มาส่งลูกค้าที่จุดนี้นะคะ จากจุดนี้รบกวนลูกค้าเดินมาที่ห้องนิดนึงนะคะโดยพื้นที่ของเราอะค่ะ
ครับ
อยู่บนภูเขาอาจจะมีลิงลงมาบ้างนะคะ เป็นบางวันนะคะรบกวนลูกค้าเก็บรองเท้าสัมภาระอะไรแบบนี้ค่ะ ไว้ในห้องแล้วก็ล็อกประตูด้วยนะคะ
ไปที่พักหรือจะเดินเล่นกัน
ไปที่พักเลย
ว่า
จะ4 โมงแล้ว และนี่ครับเราก็ถึงแล้วที่พักเรียบร้อย ขอดูสภาพหน่อยสิ เปิดไงวะ อันนี้มีเตียงมีโซฟา แล้วก็ อันนี้เป็น ระเบียงข้างนอกเดี๋ยวให้ดูระเบียงข้างนอก ระเบียงข้างนอกเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีอ่างด้วยอ่างจะชาคาชูชินี่ ส่วนมุมตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นแบบ เห็นเป็นต้นไม้ <laughs> เห็นเป็นต้นไม้ไม่เห็นอะไรเลย ส่วนข้างในห้องพักอ่ะ ข้างบนก็จะแบบเป็นสไตล์เหมือนบ้านบังกะโล นี่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือห้องน้ำใช่ไหมเราต้องมาดูห้องน้ำด้วย นี่ก็เป็นห้องน้ำแบบทั่วไปนี่ก็เป็นโถนั่งแล้วก็เป็นแบบที่อาบน้ำ rain shower ประมาณนี้ที่พักคืนแรกชื่อว่าอ่าวนางฟีออเร่ ครับผมเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน
ส่งตัวเลย
ตอนนี้ครับเรามาถึงแล้วตอนนี้เขามีงานกระบี่ Food Fest เป็นงานที่รวมพวกร้านอาหารอ่ะมาด้วยกันผมเห็นแวบๆนะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน งานนี้มันจัดแค่วันที่11ถึง13มีนาก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ใครจะมาก็ไม่ต้องมาแล้วล่ะ
ใครมาก็คือไม่เจอแต่ว่าข้างหลังนี้ครับคือหาดอ่าวนาง ตึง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 มีกาแฟคือวันนี้ไม่ได้กินกาแฟอะไรทั้งวัน กินไปหนึ่ง เอ๊ะยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ครับในตัวงานก็จะเห็นก็แบบข้างหลังก็คือตรงนี้มีดนตรีสดด้วยเห็นไหม เนี่ย เข้ามาเราก็จะเห็นเป็นแบบ เป็นคาเฟ่เป็น slow bar เลย เอางี้เดี๋ยวเราเดินดูสักแวบๆก่อน เท่าที่เห็นมีอะไรมั่ง แล้วก็เอาแล้วครับ
โอ้ยฝนตก
เอาแล้วครับ
อีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้วฉะนั้นคืนนี้ต้องหนาวกว่าคืนไหนๆ
โอ้ก็
แล้วฝนก็ตกลงมา เดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วกันคงเบื่อดูหน้าผมแล้ว เอาแล้วครับ
ทำไมต้องมาตกวันนี้
เบอร์เกอร์เห็นปะมีร้านขนมปังมีร้านอาหารญี่ปุ่น หรือเป็นแบบเนี้ยนี่ก็เป็น food truck ก็มี นี่เขามีจุดทิ้งขยะด้วย
หมดแล้วครับ
มันก็ประมาณนี้ ข่าวร้ายก็คือตอนนี้ฝนเริ่มตกผมว่า
ไม่แรง
เดี๋ยวก็หยุดแล้ว แต่ว่า ฝนเรากลัวที่ไหนเราไม่กลัว สวัสดีครับ มีคนทักตลอดทางเลยสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงผมแล้วว่ามันต้องมี It's a kebab เดี๋ยวเรามาโดนแน่นอน เคบับต้องมา นี่ อันนี้แบบขายน้ำขายเคบับอันนี้ก็จะเงียบๆนิดนึง
นี่คาเฟ่
ขายอะไรอ่ะเวลครับ
coffee
อ๋อ เดี๋ยวเรา ไปหาอะไรกินได้เดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดู เราได้ร้านกาแฟแล้วครับ
มันจะเป็นเราดัดแปลงมาจากค็อกเทลพีน่าคอลาด้า
อ๋อ
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะออกกาแฟไม่แรง เพราะเป็นแบบแนว coffee mocktail แทน เราใช้น้ำสับปะรดคั้นสด
โอเคครับ
นี้จะเป็นไร่จากชุมชนนะคะ
เราสั่งเป็นกาแฟชื่อยานัทหมอมี แก้ผี <laughs> เป็นกาแฟใส่น้ำสับปะรดครับผม ขอถ่ายหน่อยนะครับ
8.98 จะมาจากละติจูดกับลองจิจูดของจังหวัดกระบี่
อ๋อ
ถ้าเปิด GPS เราก็จะเห็น
เขย่าเขย่าเขย่า
ไปค่ะ
คึกนอนมาเยอะเต็มอิ่ม มีเบา เช่เช่ ได้มาแล้ว
อะไรในชื่อมันเต็ม
ยานัท
ยานัท
ยานัทหมอมี
ยานัทหมอชิดนะ
ใช่ครับ
เล่นได้ละ
ขอบคุณมากนะคะ
เอาเป็นครับเรานั่งชิวก่อนแล้วกัน ไหลลงที่หน้าตา ชิม เรายังไม่ได้คน <laughs> ไปแล้ว ร้านมันเผาครับแต่ขายเคบับ อ๋อขายมันเผาด้วยเอาเคบับไก่อันนึงฮะ
นะฮะ
เอามัน my home แล้วก็นั่งครับฝนจะตก
A few moments later.
เมื่อกี้ครับเรา หนีฝนมาเราก็ไปจบกันที่ร้านเขยใหญ่ซีฟู้ดครับมีเจ้าถิ่น พามาแนะนำเดี๋ยวเราดูเมนูก่อนสั่งไป4อย่าง แล้วบอกว่าร้านนี้เด็ดดวงมาก ใครมาใครไปใครมาก็แวะมากินร้านนี้ได้นะครับตั้งอยู่ในเมืองครับผมนี่ครับผมอาหารได้แล้วอันนี้ก็คือกุ้งอบเกลือ อันนี้
หมูคั่วเกลือ
หมูคั่วเกลือหมูคั่วเกลือ อันนี้
กะหล่ำปีทอดน้ำปลา
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาทุกอย่างอุดมไปด้วยเกลือและน้ำปลาเดี๋ยวก็เราสั่งอีกอย่างเป็นแกงส้มปลากระพง นี่ครับแกงส้มปลากระพง
ขอโทษ
อ๋อได้เลยได้เลย
ขอโทษ
ไอ้ดูนี่นะปลากระพง อันนี้หั
จะปล่อยมันไหม
วกุ้งยังไม่ตาย
ปล่อยมันนะ
อันนี้ก็คือ
เออ
โหนิ่มทอดกระเทียมครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
เอาอีกแล้วไม่เอามุกนี้แล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอมีอะไรบ้างโชว์เมนูดิ
เอาโรตีกล้วยไข่หนึ่งครับ เอาน้ำส้มปั่นมาก่อนหนึ่งแล้วกัน
เอา ชาร้อน
ก็ชาร้อนหนึ่ง เอาโรตีกรอบมาอีกหนึ่งแล้วกัน
ก็ตามนั้นแหละครับเรามาสั่งโรตี อันนี้ร้านโรตีหน้าโวก โวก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  ร้านจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยตรงใกล้ๆกับตรงแยกที่มีคนแบกปูน
ไม่ใช่คนแบบโน้น
เป็น Planet of the Elf นี่ครับโรตีหน้าโวก ทำไมถึงชื่อโรตีหน้าโวกรู้ป่ะแต่ก่อนอ่ะ คนทำเขาหน้าขาวมาก
นั่นมันบอก
อ๋อแล้วมันก็เพี้ยนมาไง หน้าขาวหน้าโวกหน้าโวกโรตีแบบคนเนี้ยหน้าโวกโรตีหน้าโวก
ไม่ใช่
แล้ว
ว่าโวกมันมีโวก ห้างตรงนี้
อะไร
ทำอะไร
ดิบ
คอมเมนต์รสชาติชาหน่อยครับ
ชาดาดาดำชาดำโอเคครับผมสั่งชาร้อนไปแล้วผมคิดว่าไอสิ่งเนี้ยมันคือชาร้อนแต่จริงๆแล้วชาร้อนก็คือ อันนี้
ก็คือชาร้อน
ก็คือชาร้อน
คือชานม
เออ
ร้อนร้อน
ก็ตามนั้นแหละ
อันเนี้ยชาร้อนอันเนี้ยน้ำชา
อันนี้เป็นโรตีใส่กล้วยใส่ไข่ โรตีแผ่นใหญ่ใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่เดี๋ยวชิมแล้วกันเอาไปโรตีกรอบแล้วกันนะ เขามีส้อมแต่ว่าเราไม่ใช้
หมูหมูหลุดดูด5 นิ้ว